พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการในการดูแลทุกสุขของปวงประชาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยทรงมีความห่วงใยในความทุกข์ยากเดือดร้อนของพสกนิกรที่ถูกผลกระทบจากสถานการณ์ต่างๆและจากเหตุภัยพิบัติ ตลอดจนปัญหาในด้านสาธารณสุข โดยทรงรับเป็นพระราชภาระในการแก้ไขปัญหาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนและให้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งในกรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆจะมีพสกนิกรไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จและพร้อมใจกันทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พสกนิกรทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรวมกับพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ไปใช้เพื่อสาธารณประโยชน์และสาธารณกุศลเพื่อเป็นการสนองน้ำใจไมตรีอันดีงามของพสกนิกรที่จะได้มีส่วนร่วมสร้างประโยชน์ให้กับสังคม นอกจากนี้ยังทรงติดตามความเดือดร้อนของราษฎรที่เกิดจากภัยต่างๆทั้งอุทกภัย วาตภัย และอัคคีภัยที่เกิดขึ้นทั่วประเทศอย่างต่อเนื่องซึ่งส่งผลกระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนจำนวนมาก โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตเพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้เดือดร้อน พร้อมทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารให้แก่ผู้ประสบภัยตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานโดยทรงห่วงใยเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญต่อการศึกษาของเยาวชนที่เป็นอนาคตของประเทศชาติ จึงทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการทุนการศึกษามูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร หรือมทส.ที่ดำเนินโครงการมาตั้งแต่ปี 2552 จนถึงปัจจุบัน ด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ และเงินจากผู้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศล เพื่อพระราชทานความช่วยเหลือแก่เด็กและเยาวชนที่ประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ทั่วประเทศ ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเต็มกำลังความสามารถ ซึ่งมีเยาวชนได้รับพระราชทานทุนไปแล้วกว่า 1,900 ราย เกิดเป็นบุคลากรคุณภาพในสาขาวิชาต่างๆ ทั้งครู อาจารย์ แพทย์ ตำรวจ และทหาร ที่จะช่วยกันขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้า ด้านสาธารณสุข ทรงตระหนักว่าสุขภาพอนามัยที่ดีของประชาชนเป็นปัจจัยสำคัญต่อความเจริญก้าวหน้าของชาติ จึงทรงสนับสนุนการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง 21 แห่งทั่วประเทศ ให้พัฒนาก้าวหน้าเป็นโรงพยาบาลชุมชนต้นแบบ เพื่อดูแลสุขอนามัยของประชาชนในพื้นที่ห่างไกล และเป็นพี่เลี้ยงให้กับโรงพยาบาลชุมชนใกล้เคียง การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และทรงทราบถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่ถูกผลกระทบ รวมถึงภาครัฐที่ต้องรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าว จึงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นหลายรายการ ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และสถานพยาบาลทั่วประ